โย่สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับ วันนี้ผมจะเปิด scroll หามอนครับ ไม่ค่อยได้เปิด scroll ให้เพื่อนๆชมสักเท่าไหร่นะ คือผมอะ ยังยืนยันคำเดิมก็คือผมไม่ค่อยมีดวงกับ scroll เท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือผม <laughs> อยากหา scroll มา up level มอน up skill มอนครับ แล้วก็ หาตัวฟิวชั่นแพนด้าในอนาคตด้วยนะครับ โอเคครับ11ใบเบาๆ ไม่มีแถมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ลุยกันเลย ใบแรกนะครับ กิฟฟันน้ำครับ โกเลมน้ำ วัวลมครับ ไม่คิดจะผ่ามาให้เซอร์เพนน้ำ7ใบครับ เฮ้ย ไม่ผ่าเลยเหรอ เฮ้ย มันต้องสักใบนะ เฮ้ย เพนกวินไนท์เฮ้ย ไม่ใช่หรอปะ โกเลม เฮ้ย โกเลมหลายตัวแล้วนะ เฮ้ย เกาะไฟ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอ้โห เซอร์เพนน้ำ ครบ ครบ โอ้โห พาไปสุดท้ายครับเพื่อน โอ้ โอเค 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 โอเคที่สุดครับ โอเคที่สุดเลย สีดาวก็โอเคครับ บอลลมครับ ขาดพอดีจริงๆครับ โอ้โห ดีใจผุดๆเบยครับ นะครับ เป็นตัวที่ผ่าแล้ว โดนใจที่สุดตั้งแต่เล่นมาในช่วงนี้เลยจริงๆ ดีใจเหมือนได้5ดาว ผ่าก็บุญแล้วครับ 11ใบครับ โอเค ไม่รู้เขาทำอะไรอะแต่ผมไม่มีตัวล้าง buff ครับ ผมไม่มีตัวล้าง buff จริงๆ แล้วก็ ในทีม speed มันค่อนข้างโอเค เรื่อง rune ผมเคยผ่านมือมาบ้างนะครับ ตัวนี้เคยเล่นมานิดหน่อยมีประสบการณ์ ลัดคิวบินลัดฟ้าเลยไหม ค่อนข้างชอบนะบอลลม มันจะไปประยุกต์เวลาเจอทีมพีทไฟครับ คือ ถ้าพีทไฟเขา กลาง buff เราลบ เขากลางไม่ทันเรา buff ปีก เรา buff ดาบ buff ขี่ นะครับ โจ๊กผมก็ จะได้ปาแบบจับจ้าบไปเลย โอเคเลย ดีดีดีในระดับหนึ่งเลยครับ ก็จะมาช่วยใน แบ่งเบาภาระเจ้า มดน้ำด้วยนะครับ ไม่เลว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 โอเคครับ โอเค นานๆมาเปิด scroll ให้เพื่อนๆดูก็โอเคนะ ไปแล้วครับ 2 นาที มาแค่นี้แหละ ดีใจกับผมด้วยนะ ยูฮูสวัสดีครับ